ปีหน้าจะมีเหตุการณ์อะไรที่แบบรุนแรงเกิดขึ้นกับประเทศไทยไหมครับต้องระวังเรื่องอะไรไหมปี
ก็คือณเวลาเนี้ยค่ะมันยังไม่มีเกณฑ์ที่มันจะชัดเจนแน่นอนจนจะถึงเดือนมีนาวันที่ประมาณ 20 หรือ 21 ช่วงนั้นเนี่ยจะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นชัดเจนเลยว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ใหญ่ขนาดไหนแต่คิดว่าค่อนข้างใหญ่และมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะนะคะโดยเฉพาะในห้องใหญ่ๆคนนั่งเยอะๆมีการ
อืม
อืม
โหวตนู่นนี่นั่นจะมีการเปลี่ยนแปลงในช่วงนั้นด้วย
อืมอืม ค่ะ
สภาเหรอ
นะคะ
อ้าว
นะ
ฉันไม่ได้
ค่ะพี่
สภากาแฟ
ก็นี่ไงหมอปลายชอบพูดว่าบางทีพูดออกมายังไม่ได้พูดอะไรเลย
เออ เออ
มีคนไป
ก็เดาเราก็เดาไปแล้วเราตีไปแล้ว
ไปเตียวไป
ตีความ
เออ
เพชรจ้ามันชอบมาถามฉันนะ
ใช่ เออว่า
ปีจอเหรอก็บอกฉันสภาก็บอกฉัน
เออเห็นไหม
ให้ผมไปบอกใครล่ะ
ตีความ
ฉันไม่ได้อยากรู้
ก็พี่เป็นพิธีกรร่วมผมอ่ะก็ต้องผมก็ต้องชวนพี่คุยสิ
ฉันไม่ได้อยาก
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง